หยัดแม่นะครับก็ร่องไปอยู่นะอยู่บ้านพวกพ่อเนี่ยนะ เออละอยู่ผมกับไปอยู่น้ำกัน เอ่อกับนี่อาจารย์นิพนธ์ไอคิด สมจิตเหล็กกล้านะครับ
สวัสดีครับทุกคน
ครับก็นั่นคือการไปเรียนหนังสือก็เดินเท้าไปครับหาบห่อข้าวไปกิน
สวัสดีครับ
เย็นวันศุกร์ก็เดินทางมากลับมานะครับไม่มีรถยนต์ไม่มีมอเตอร์ไซค์ไม่มีจักรยาน แต่ตอนนี้เข้ากับพ่อมีพ่ออยู่พ่อกินแล้ว ตั้งครอบครัวยังสมบูรณ์แล้วนะครับ ครับ ขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับท่านญาติมิตรนะครับที่มาร่วมประกอบพิธีพระราชทาน
อยู่งานศพครับพี่น้อง
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ตอนนี้อยู่งานศพอยู่ที่หนองบัวลำพูครับ อยู่ที่อำเภอ หน้ากลางหนองบัวลำพูครับพี่น้อง สวัสดี ตอนนอนอิ่ม เมื่อคืนสวดเสร็จได้นอนกับกับตีสี่ เคลียร์นู่นนี่นั่นผู้ใดได้เบิ่งไลฟ์สดเมื่อคืนได้ครับพี่น้อง ใครได้ดูไลฟ์สดเมื่อคืนบ้าง อยู่งานศพญาติบอสเก่งนะครับ ได้เจอกันแล้วดีใจจังเอ้าแล้วครับ เจออยู่ที่ไหนครับ เจออยู่ไสโน่ สวัสดีทุกคนนะครับ เอกใครได้ดูไลฟ์สดเมื่อคืนบ้าง ถ้าทำ อี พี สามจะมีคนเหมาบัตรไหม ถ้าไม่มีคนเหมาบัตรจะไม่ทำ เอฟ ซี แมวสวัสดีครับ แอบมาก สนุก ลงตัวทุกอย่าง ถ้าทำ อี พี สามจะมีคนเหมาบัตรซอยบ่ครับ เอส อี พี สามจะมีคนเหมาบัตรซอยบ่ ถ้ามีคนเหมาบัตรซอย จังสิเฮ็ดต่อ อยู่งานศพครับทุกคน อาตื่นและบอดนนชัยนันท์ เอาฟังเพลงศิริพรบ่ละ เอาเพลงศิริพรจะก่อนบ่ อยู่งานศพ ตื่นตั้งแต่เช้า มาหนองบัวลำพูไปได้นี่อยู่หนองบัวลำพูแม่ งานศพ พี่ชายของพ่อบอสเก่ง แม่น่ารักขอบคุณครับ สวัสดีทุกคน ขอบขอบคุณทุกคนเด้อเมื่อคืน ขอบคุณพี่น้อง แฟนคลับ ทุกกลุ่ม ไม่ว่าจะเป็นของแม่นกน้อย ของเสียงอีสาน สาวน้อยเพชรบ้านแพงน้องไดมอนด์ ครับของพี่ บัวตูม น้องสมโอ เสียงอีสาน พี่แม็กนันนลินระเบียบน้องอิมออนระเบียบวัฒนศิลป์ ข่อยก็ไม่เสียงเสียง จะได้ไปไปฉีดยาสวัสดีพ่อ เสียใจด้วยนะครับ นี่พ่อบอสเก่งพี่น้อง อยู่กับคุณพ่อบอสเก่ง พ่อมาวัดจังบุง
ฮอด งานอะไร หกกับหกโมงแลง
จะมองยัง แสดงมาตั้งเมื่อวานนี้ จะได้ไม่มีอะไรนะ อยู่งานศพแม่อยู่งานศพ พี่ไส้พ่อบอสเก่งเสีย ด้วยโรคมะเร็ง เป็นผอ.อยู่หนองบัวลำพูครับ หนองบัวลำพู ฝากกลุ่มปิดด้วยนะครับพี่น้องที่ได้เบิ่งกลุ่มปิดเมื่อคืนนี้ สามารถดูย้อนหลังได้ ดูย้อนหลังได้ แม่เชียร์แล้ว สวัสดีแม่สอน อีแม่มวนบ่เมื่อคืนนี้ เด็กลูกเสียงเงียบแม่ง อีหลีเสียงหมดเลยมานี่ว่าสิบ่ลำเนี่ยเมื่อกี้นี่ เพิ่นก็ให้ลำเพิ่นบอกบอกว่า พี่น้องมาหลายบอกว่าอยากฟังแม่ลำบ่ ลำแบบเสียงเงียบๆเมื่อกี้นี่ครับ เพิ่นบ่ให้ขึ้นไปเบิ่งบ่พ่อ
ฮะ
เพิ่นบ่ให้ขึ้นไปเบิ่งบ่
ไปวางดอกไม้ซื่อลงมา จะเขาจัดการเอง
เพิ่นเฮ็ดเอง เป็นพระราชทาน สุดปังจะมาขึ้นครับเสียงเงียบเลยทีเดียวแม่นแม่ ห้องนะไม่ห้องกับนางอ้วหลาย อ่า พ่อ พี่ชาย พี่ชายของพ่อบอสเก่งครับอันนี้พ่อบอสเก่ง พี่ชายของพ่อคนนี้ครับ พ่อบอสเก่ง แน่นอนดีซ้ำครับ ลุงโบสวัสดี อี พี สองดีมาก แม่เบิ่งย้อนหลังแม่ให้น้ำไปอีก เห็นพี่พี่น้องเห็นตลกเกิดขึ้นไหมบ่ครับ ตลกขวัญใจแฟนเกิดขึ้นไหมก็มี ถ้าทำ อี พี สามจะมีคนเฮ็ด อี พี สามสิมีคนเหมาซอยบ่ ช่วงนี้จะเสียงใหญ่นิดนึงนะ ครบรถสุดยอดโชว์ขอบคุณครับ ถ้าทำ อี พี สามต้องมีคนเหมาช่วยนะครับ ซอยแม่นเหมาเด้อ สนุกทุก อี พี ขอบคุณครับ อี พี แรกกล้องเขาหน่อยค่ะแม่ อี พี เมื่อคืนนี้ เอ่อ ครูนางอัว โอ้ ง่วงนอน จะไปเบิ่งกัน พ่อไปพุ่นบ่ เป็นอะไร เป็นหยัง เป็นหยัง เอาเป็นหยังมื้อนี้รางวัลที่สองมีบ่ครับ โอ้ยลอตเตอรี่ก็ได้ อยากถือให้ อยากถือสิได้มีทุนมาสร้างมาแปลงวงนี่ไงเด้ง
เพจอะไร
แมนจักรพันธ์แฟนเพจ
อันนี้
อาร์ต
อันนี้งดถ่ายภาพนะตรงนี้เขางด
นี่
ร้อน
มีคิวมาบัวใหญ่ไหมยังไม่มีคิวบัวใหญ่ครับ
วัดอะไรนะวัด
วัดป่าผายาว
วัดป่า กลับ
ครับครับ
ตอนตอนที่เขาเลือกสส
เอาพ่อ ทำไมก็ขับก็ขับมาได้อยู่ เอาก็นอนอีกคืนนึงพรุ่งนี้แม่กินไม่ให้กินวันนี้แม่ต้องคุม
นาอยู่ด้วยไหม
ไปดูไปดูไปดูจะขออนุญาตไปดู
ขออนุญาตเดินออกจากงานก่อน โอ้ยหมากนี่อย่างนี่หมากนี่หมากนี่เพราะว่ามันกินได้บ่ครับเห็นหมากกันนั่นบ่เห็นหมากกันนั่นบ่ครับหมากนี่ยังก็บักมะม่วงหาวมะนาวโหดเนี่ยสวัสดีวันนะสวัสดีสวัสดีทุกคนนะครับ ช่วงนี้อาจจะเสียงใหญ่เสียงใหญ่อย่างน้อยนะครับ ตอนนี้อยู่งานศพในผู้ใดได้เบิ้งแดเมื่อคืนใครได้ดูบ้างฝากติดตามกดติดตามเพจหมอลำขวัญใจแฟนและกดติดตามเพจแมนจักรพันธ์ที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับทุกคนสวัสดีจ้าบอสแมนบอสเก่งสวัสดีครับขอแสดงความเสียใจครับสวัสดีแม่นงอยู่งานศพน้องบัวลำพูว่าสินอนมานำรถก็เปิดเบิ้งไลฟ์สดย้อนหลังให้น้ำเจ้าของแม่เบิ้งทุก อี พี ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณมากๆอยากดูอ่ะสวัสดีแม่กิมหงนะครับสวัสดีทุกคนดูจ้างานหนักรักษาวับครับอยู่งานศพเดี๋ยวก็กลับแล้วตอนนี้อยู่หนองบัวลำพูครับเดี๋ยวขออนุญาตขึ้นรถก่อนได้ไหมอ่ะ ไปรออยู่รถได้ไหม บอกแม่นะ
ก็เสร็จจากนี้เขาก็พากันไปกินข้าวบ้านเขา
บ้านไหน
บ้านที่เขาผ่านมา
บ้านสมเหรอ คูณเข้ากลุ่มจากพัน มอดพันครับพี่น้อง เมื่อคืนขาดทุนมาก แต่ว่าก็ภูมิใจที่ได้ทำ ภูมิใจที่ได้เฮ็ด ภูมิใจเห็นทุกคนมีความสุข มาติดตามรถ ติดสตาร์ทรถ มากับโชเฟอร์วันนี้
สวัสดีครับ
โชเฟอร์คนเก่งพวกเรา ฝากทิปให้กับโชเฟอร์ได้นะครับ ขับรถดีมาก สวัสดีพี่โส เบื้องแต่ใดได้ให้น้ำตลอด มันเป็นคอนเทนต์งานครับ ของทุกกลุ่มปิด ที่เฮ็ด ต้องมีทุกรสชาติ มีโศก มีเศร้า มีเตย มีมวล มีตลก ต้องให้ครบรสชาติ นะครับ ฉะนั้นแล้ว เมื่อคืนกับมีเสียงมาว่า เอาคือขายบัตรหน่อยแท้ซั่นว่า คือเฮ็ดดีแท้ คือบ่ขายบัตรจักบัตรละห้าร้อยพะนะ โอ้ย แต่ร้อยเดียวกับพี่น้องก็เข้ายากอยู่ แต่ว่าพี่น้องสัญญาได้บ่ว่า ถ้าทำกลุ่มปิดรอบนี้ ทุกคนเหมาให้แมนหน่อย เหมาคนละสามบัตร คนละสองบัตรสามบัตร เนาะ จังซั่นเนาะครับ แม่นจังสิมีพลังสู้ต่อ ขออนุญาตขึ้นรถก่อน ว้า ร้อนมากช่วยด้วย เบิ่งอีหยังอยู่นี่
มาเบิ่งตำทะเล
เอออยากกินหน่อย
อยากกินคือกัน
อยากกินตำบักหุ่ง เผ็ดเผ็ด
ปูไหม
โอ้ยตำปู ตอนมาว่าสินอนมานำทาง ก็มาเบิ่งย้อนหลัง มาดูไลฟ์สดย้อนหลัง ไม่ได้นอนจ่อยเยี่ยมจ้ะ พักผ่อนในเสียงครับ เดี๋ยวขึ้นรถ เดี๋ยวกินข้าวแล้วก็นอนแล้ว เพราะว่าตอนนี้มางานศพที่หนองบัวลำพู ประมาณสองร้อยโลบ่วะ กว่าสองร้อยโลบ่
สองร้อยห้าโล
สองร้อยห้าโล เดินทางมา แล้วก็จะเดินทางกลับ แล้วก็นอนในรถครับ ต้องกลับไปกินข้าวบ้านเจ้าภาพ ขอบคุณทุกคนนะครับ ขอบคุณทุกคนนะ ที่เข้าดูไลฟ์สดเมื่อคืนครับ พี่น้องที่เขาเบื้องเลี้ยวก็สามารถไปดูย้อนหลังได้ นะครับ ดูย้อนหลังได้ มางานศพกับแม่ที่หนองบัวลำพูครับ งานศพที่หนองบัวลำพูเสร็จแล้ว เมื่อวานพี่เหมาสิบใบโอ้ยขอบคุณครับ ขอบคุณพี่โสมากๆขอบคุณทุกทุกคนนะครับที่ซื้อบัตรเข้าไปแล้วก็ซอยเหมาบัตรนะครับให้มาเท่าไหร่ให้ได้กลับขึ้นจะร้อยเท่าพันเท่านะครับ กินน้ำอุ่นๆครับขอบคุณครับ เอา เอ บี มาจากเออใช่เอาต้องเอา เอ บี มาเนาะเดี๋ยวไม่แน่เดี๋ยวทักหาบอสบอยโอเคครับพี่น้องขออนุญาตลงไล่นะครับเพราะว่าเดี๋ยวต้องไปกินข้าวบ้านบ้านเจ้าภาพนะครับใครที่เข้ากลุ่มเมื่อคืนก็ฝากดูย้อนหลังแล้วก็โปรโมทปากต่อปากด้วยนะครับทุกคนบ๊ายบายนะครับขออนุญาตลงไล่ก่อนขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณเงินรางวัลรางวัลน้ำใจทุกบาทขอบคุณทุกคนที่เข้ากลุ่มเมื่อคืนนะครับบ๊ายบาย